เรา รับพนักงานมาใหม่นะครับผัดดึก นะฮะที่สาขาชุมชนของพี่ไก่นะครับ
ถ่ายเห็นป้ายเซเว่นด้วยนะ ว่าเห็นไหมคะ การที่เรากว่าจะได้เงินมาในแต่ละบาทนะคะ เราจะต้องขยันนะคะทำงานรับจ็อบนะคะ นี่คือวันนี้เข้า ผัดดึกนะคะ เห็นไหมคะอุปกรณ์ <laughs> เราจะยืมเงินดูด้วยนะคะ ว่าเจ้าของร้านทำงานนะคะ <laughs> มาค่ะ มาช่วยกัน ล้างหน้าร้านกัน พี่โอคะแพนกล้องไปดูนะคะว่ากว้างแค่ไหนนะคะ เท่ากับปตท.ปั๊มหนึ่งเลยนะคะน่ะ หมุนไปเลยค่ะ ดูนะ มันไม่ใช่แค่นี้นะคะ โน่นดูข้างหลัง
นี่เราก็ซื้อของ มากวาดหน้าร้านกันนะครับ
กว้างมาก
นี่ก็ มาช่วยน้องๆนะฮะทำความสะอาดหน้าร้าน เพราะว่า หน้าร้านเรากว้างมากแล้วครับ
กว้างบอกว่า กว้างสุดๆนะคะ กวาดไปนี่แบบว่า เดี๋ยวกวาดให้ดูนะ นี่ คือแบบว่า กว้างมากอ่ะ
ก็มาช่วยน้องๆนะครับ เพราะว่า หน้าร้านเรากว้างมากแล้วก็น่าจะขายดีด้วยนะครับ ช่วง ลูกค้าเข้าร้านนะฮะ ตอนกลางวันกวาดไม่ได้นะครับ ตอนเย็นๆ เพิ่งว่างเมื่อสักพักเนี่ยฮะ
ขายดีนะคะ
เราก็มาช่วยกันเก็บกวาดนะฮะ พอดี
รับพนักงานมาใหม่
น้องๆก็อยู่ในร้านแล้วนี่ก็รับพนักงานมาใหม่ฮะ พนักงานมาใหม่ฮะ อันนี้เงินเดือนแพงหน่อย
เดือนประมาณ 3,500 นะคะเดือนหนึ่ง คนละ100 กว่าบาทนะคะแรง นะคะเดี๋ยวให้ดู มันไม่ค่อย คิดว่ามันกว้างไหมอะ นี่นะคะ นี่คือลานไอซ์สเก็ตเลยนะคะเนี่ย
แล้วเตะสนามฟุตบอล7คนได้เลยไหมเนี่ย
มากวาดร้านด้วยกันนะคะ
<laughs>
เห็นไหมคะ ว่าการเป็นเจ้าของร้านนะคะ เราจะต้อง เริ่มจาก ทำได้ทุกอย่างนะคะตำแหน่งนะคะ
โอเคครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็ออกกำลังกายในตัวครับ